สวัสดีครับ อันนี้เป็น EP 2 นะครับของร้าน Tin and Toy วันนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง รถไฟ ใส่แบตเตอรี่สังกะสี คือรถไฟใส่แบตเตอรี่สังกะสีเนี่ย มันก็จะอยู่ช่วงประมาณปี 1960 นะครับ 1970 ก็ อยู่ขึ้นอยู่กับวัสดุของแต่ละช่วงปี ว่ามันใช้อะไรอย่าง จุดสังเกตที่ดูง่ายๆก็คือถ้าเป็นช่วงปีแบบ 50 60 เก่าๆเนี่ย ตัวรถไฟสังกะสีอ่ะมันจะเป็นสังกะสีทั้งคันเลย ยันพื้นล่างให้สังเกตนะครับ สังกะสีหมดเลย แล้วก็ มันจะมีบางรุ่นที่ พื้นล่างก็เป็นพลาสติกก็มีอย่างตัวนี้ลูกสูบตัวลูกสูบอันนี้เป็นพลาสติกนะครับข้างล่างเป็นพลาสติก ข้างบน เป็นสังกะสีก็พวกตัวลูกสูบนี่ก็หายากนะครับ ไม่ได้เจอบ่อยๆช่วงหลังนี่ก็ราคาก็จะค่อนข้างแพงกว่าชาวบ้านเขาเหมือนกัน แล้วก็อย่างตัวนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ใต้รถไฟนะฮะก็จะมีปั๊ม Modern Toy เป็นโลโก้ของบริษัทเขาอยู่นะครับ แล้วก็ ที่ ด้านท้ายรถไฟ มันก็จะมีปั๊ม MT Modern Toy ชื่อบริษัทที่ผลิตนะครับอันนี้ก็ ญี่ปุ่นค่อนข้างที่จะทำออกมาเพื่อดึงดูดผู้ซื้อ ให้ซื้อ สะสมเยอะๆเพราะว่า บางทีก็เปลี่ยนสี มีการเปลี่ยนสีมีการเปลี่ยนชื่อข้างหน้า มีเปลี่ยนหลอดไฟอะไรเงี้ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ส่วน หลักๆก็ถ้าเป็นตัวที่เราเห็นกันเด็กๆก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวนี้ ที่เขาเรียกว่า รถไฟป๊อปอายหน้าตาไอ้คนขับมันจะเหมือนป๊อปอายเห็นไหมครับ เนี่ยหน้าตาคนขับมันจะเหมือนป๊อปอายแล้วก็ ที่หายากๆขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นลูกสูบ ตัวนี้ พวกนี้ก็จะมีหลายสี มีเขียวมีแดงมีชมพู มีเยอะมากครับผมจำไม่ได้แล้วมันมีกี่สีแต่ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควร แล้วก็จะมีรูปทรงแปลกๆ เหมือนอันนี้ เหมือนชินคันเซ็นเลย แต่มันชื่อซานตาเฟ่นะครับตัวนี้ก็ Modern Toy หมดเลยที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็น Modern Toy หมดเลย Modern Toy น่าจะเป็นบริษัทที่ผลิตของเล่นสังกะสีที่เป็นรถไฟเยอะที่สุดนะครับตามความคิดผมแล้วก็ตามที่ผมได้เล่นมา ได้ศึกษามา ก็ พวกนี้ก็ ที่จริงก็ราคาก็ ถ้าเป็นในปัจจุบันเนี่ยราคามันจะอยู่ช่วงประมาณ 3,500 ถึงประมาณสัก 4,500 ไม่เกิน 5,000 นะครับ เอาแบบสภาพมิ้นมิ้นนะครับ สภาพมิ้นมิ้นใหม่มีกล่อง เล่นได้ไม่มีตำหนิไม่มีสนิม ที่เขาเรียกว่า mint in box นะฝรั่งก็จะเรียกว่า mint in box คือ ใหม่เหมือน เพิ่งผลิตมาเมื่อวานนี้เลย ก็จะเรียกคำว่า mint in box ส่วนคำว่า near mint เนี่ยก็เขาเรียกว่าอะไรใกล้เคียงกับของใหม่มากที่สุด เป็นวิธีการเล่นแล้วกันนะครับ วิธีการเล่นก็มันจะใส่แบต3ก้อน อยู่ ข้างใต้ อันนี้ผมใส่แบตไว้แล้วนะครับ เวลารถไฟวิ่งอ่ะเขา ภาษาฝรั่งเขาจะเรียกว่า bump and go คือการวิ่งชน สิ่งกีดขวางแล้วมันก็จะไปต่อเรื่อยๆ พอชนอะไรปุ๊บมันก็จะถอยหลังแล้วก็เขาเรียก bump and go นะครับ ก็จะมีเสียงรถไฟมีเสียงหวูด มีไฟติดที่ด้านหน้า แล้วก็ จะมีคนขับเนี่ยก็จะเคลื่อนไหว อย่างไอ้เจ้าตัวนี้มันจะดึงกระดิ่งไปด้วยเนี่ยครับ มันก็จะดึงกระดิ่งไปด้วย คันนี้ใหม่มากครับ Blue Mountain อันนี้ผมมีกล่องด้วย เดี๋ยวผมจะเปิดให้เล่นให้ดู จะเสียงดังหน่อยนะครับ เวลาขยับมันก็จะตัวล้อขยับคนมันก็จะขยับตาม ข้างหน้ามีไฟ โอ้โหชิบหาย <laughs> คือมี action ของแต่ละตัวนะครับ มันไม่เหมือนกัน อย่างตัวนี้ pistol ก็จะมีลูกสูบวิ่ง ไฟติด แล้วเวลาไอ้คนวิ่งเนี่ยมันก็ขยับ ตัวหัวมันจะขยับไปขยับมาอย่างเงี้ยครับ คือถ้าตอนนี้ราคาตลาด ที่แพงที่สุด ในความคิดผมก็คือตัวลูกสูบ ถ้าสภาพมิดมีกล่องก็มี 4,500 4,800 นะครับ ประมาณนั้น ส่วนพวก ตัวรองๆถัดไปเนี่ย อย่างตัวที่น่าจะไม่แพงก็น่าจะเป็นพวกนี้ครับ เอาสภาพเขาเรียกอะไร สภาพเกือบร้อยก็น่าจะ 3,500 ไม่เกิน 4,000 นะครับ มีกล่องนะครับอันนี้ ส่วนตัวนี้ก็ ราคาก็น่าจะลดหลั่นกันไป อยู่ประมาณ 3,000 ไม่น่าเกิน 3,500 ครับ 3,300 3,400 อะไรอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้ก็ วิ่ง bump and go เหมือนกัน ชนแล้วก็มีเสียง มีไฟติดที่ข้างหน้านะครับ นี่ครับเรียก Santa Fe Diesel Locomotive ส่วนไอตัวสีแปลกๆ สีประหลาดประหลาด สี พิเศษนะผมเรียกสีพิเศษ พวกสีที่มัน ชมพูม่วงฟ้าเขียวอะไรที่มันค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านไม่ใช่สีเงินเนี่ย ก็ราคาก็จะสูงหน่อย น่าจะแตะ 4,000 ไม่เกิน 4,500 ครับพวกนี้ ก็ EP นี้ก็ เกี่ยวกับ รถไฟสังกะสีใส่แบตเตอรี่นะครับว่า มันมีกี่แบบกี่ชนิดที่จริงมันมีเยอะครับแต่ผมก็ขายไปเยอะแล้วก็เดี๋ยวไว้ผมจะเอารูปมาแปะ เป็นข้อมูลความรู้ให้อีกว่า มันมีรุ่นไหนอะไรบ้างที่จริงมันมีเยอะครับมันมีเยอะมากกว่านี้เยอะๆเลยเยอะมากๆเลย ก็ EP นี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้า ดูแล้วชอบก็กดไลค์ช่วยกดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็เจอผมกับ ร้าน Tin and Toy Thailand ใน EP หน้านะครับ เดี๋ยวผมจะหาของเล่นสังกะสีแปลกๆของเล่นสังกะสีที่เราเคยเล่นกันในเด็กๆมาให้ข้อมูลความรู้แก่ท่านผู้ฟังอีกทีนะครับ ขอบคุณครับ